สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลค่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะวิเจนนะคะ C plus นะคะคุณผู้ชมนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของอยากจะแบบว่าทานคอลลาเจนที่ไม่ผสมแป้ง อยากทานคอลลาเจนที่มันเป็นอนุพันธ์ที่เล็กจริง ๆ แล้วก็มันไม่ใช่ใหญ่แล้วก็เห็นผลจริง ๆ มันก็ต้องเลือกยี่ห้อนี้คุณผู้ชมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผสมตัวนี้ไปด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือตัวเบอร์รี่จำไว้เลยนะคะ วิตามินซีก็คือเบอร์รี่ เบอร์รี่ต้องทำงานควบคู่กับคอลลาเจนแล้วมันจะได้เห็นผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นคอลลาเจน type three และก็ type two นะฮะ อนุพันธ์เล็ก ดูดซึมได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคุณลุงคุณป้าคุณพี่ คุณน้าคุณตาคุณยายนะฮะ ดื่มได้อร่อยไม่อ้วนนะฮะ ไม่อ้วน เพราะว่าเป็นคอลลาเจน pure คอลลาเจนเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ แต่ว่าผสมวิตามินซีเข้าไปเพื่อการทำงานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็เล็บผิวผมอันนั้นมันมันเสริมอยู่แล้วนะคะ กระดูกเนี่ยได้อย่างแน่นอนแล้วลดอาการปวดเมื่อยด้วยเช่นเดียวกันเฮ้ยทำไมคอลลาเจนลดอาการปวดเมื่อยลดได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้ใครที่ซื้อนะฮะใครที่ซื้อคอลลาเจนของวีเจน C plus เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าเรามีโปรพิเศษด้วยนะฮะอ่ะซื้อนะฮะอ่ะซื้อหนึ่งกล่องนะฮะโปรไม่ขึ้นนะคะไม่เป็นไรค่ะซื้อหนึ่งกล่องใช่ไหมแล้วเราจะแถมนะคุณผู้ชมนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะฮะสำหรับตัวอ่าวีคอลลาเจนนี่นะฮะที่อยู่ตรงหน้าคุณนะฮะให้กี่กระปุกนะลานหนึ่งกระปุกใช่ไหมหรือสองกระปุกให้สองกระปุกเลยให้ฟรีนะฮะแล้วก็ตัวคอลลาเจนนะคะเขาบอกว่าเป็น whitening นะคะ plus cream นะคะเป็น คอลลาเจนวีเจน whitening plus cream อันนี้เก้าร้อยกว่าบาทนี่ก็ให้ฟรีแล้วก็วีเจนคอลลาเจน plus หนึ่งพัน กับ สองพัน บาทก็ให้ฟรีคุณผู้ชมนะฮะฟรีหมดแล้วแถมดูดวงฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะฮะราคามันเกือบ สี่พัน บาทลดพิเศษเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณฟังไม่ผิดเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคุณผู้ชมนะฮะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะเบอร์โทรขึ้นด้านล่างหรือยังน้องลาน ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะสั่งซื้อได้เลยนะฮะสำหรับคอลลาเจนชั้นดีต้องวีเจน C plus นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะอ้าวมากันที่สำหรับการประกวดนางงามก็ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะสำหรับ Grand International หลายคนบอกว่าแม่ทำไมมันเงียบเราก็ต้องยอมรับว่าประกวดที่เวียดนามกฎกติกามารยาทเขาเยอะนะฮะมันก็เลยทำให้มันเงียบแล้วก็หลายเพจในเมืองไทยไม่ได้เล่นกันนะฮะแล้วก็หลายคนก็ตอนนี้ก็ไปจับตามองในเรื่องของอย่างอื่นมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะมาอัปเดตนะฮะสำหรับโพลนะคะเป็นโพลที่เราได้มาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะเป็นแกรนเป็นโพลนะครับบอก Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม นะฮะมีโพลขึ้นมานะฮะเราจะไล่ตั้งแต่ top ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะจริงๆก็มันก็ตรงใจหลายคนนะคะสำหรับ top ยี่สิบ นะฮะอ่ะขอโพลขึ้นเลยค่ะขอโพลขึ้นเลยนะฮะขอโพลขึ้นเลยนะฮะ โพลเป็นยังไงบ้างคะอ่านะคะโพลนี้ก่อนๆเลยแล้วกันนะฮะสำหรับนะคะยูเครนเหรอ top ยี่สิบ นะฮะ ยูเครน สิบเก้า สเปนนะคะสเปนสวยมากนะนะคะแล้วก็อินเดียอินเดียนะคะแล้วก็กาน่านะคะกาน่าไม่อาจไม่น่าอาจจะอาจจะไม่เข้านะคะเพราะว่าน้องเขาตัวยาวขาสั้นนะคะอ่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอีกประเทศหนึ่ง อ่านไม่ออกประเทศอะไรก็ไม่รู้นะคะประเทศแปลกๆนะคะเออนะฮอนดูรัสอ๋อฮอนดูรัสเออฮอนดูรัสนะฮะ ฟิลิปปินส์ให้จับตามองหมายเลขสิบสามคนนี้ไว้ให้ดีนะคะสำหรับสาวงามพันเกาะนะคะฟิลิปปินส์นะคะให้จับตามองของหมายเลขสิบห้าคนนี้ให้ดีนะคะสำหรับสาวงามจากพันเกาะฟิลิปปินส์คนนี้นะคะโปโตริโกดินแดนแห่งลูกรักนะคะไนจีเรียนะคะไนจีเรียพี่เฉยๆนะฮะ โดมินิกันรีพับลิกนะคะก็ถือว่าสวยนะคะเวเนซุเอลาคิดว่าไม่น่าเข้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าต้นขาเธอไม่ใช่ taste เจ้าของเวทีนะคะอินโดนีเซียยืนแน่นอนค่ะนะคะไทยแลนด์นะคะอันนี้โพลนี้ก็ให้ไทยแลนด์เข้านะคะบางโพลหลายโพลไม่มีไทยแลนด์นะคะโพลไทยแลนด์ไทยแลนด์เป็นคนที่เก้าเลยนะคะแล้วก็เช็กรีพับลิกก็ดินแดนของลูกรักนะคะแองโกลาคิดว่าไม่น่าหลุดนะคะเนเธอร์แลนด์ก็คิดว่าไม่น่าหลุดทีนี้เรามาอยู่ใน top ของบนๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะอาจจะมีคนมงหรือไม่มงหรืออาจจะเป็นคู่จับมือก็ได้นะฮะเมียนมาเมียนมามาไกลมากเลยนะคะได้ถึงที่ห้าเลยนะคะแต่จริงๆแล้วโครงสร้างของน้องเขายังติดตรงช่วงขานิดนึงนะคะแล้วก็ United States of America คนนี้มีสิทธิ์มงสูงแต่ด้วยที่ว่าเคยได้ไปแล้วนะคะเขาจะไม่รู้ว่าจะให้ซ้ำหรือจะกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่านะคะแล้วก็เวียดนามคิดว่าไม่หลุดอย่างแน่นอนครับอาจจะเป็นคู่จับมือด้วยซ้ำไปแต่ไม่รู้ว่าจะจับกับใครนะคะแล้วก็เปรูนะคะเปรูติดสัญญานะคะไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่านะคะเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเอาก็เป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันอีกนะคะโคลัมเบียไม่เคยมีสาวงามจากโคลัมเบียนะคะได้ตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์มาก่อนแต่ปีที่แล้วก็ลาตินคิดไม่ออกบอกลาตินอีกแล้วเหรอขาบอสขา นะคะแต่เชื่อว่านะคะสามคนที่จะเป็นตัวเต็งในการจับมือในครั้งนี้เนี่ยนะคะน่าจะเป็นอ่า United States of America กับเวียดนามแล้วก็แถมฟิลิปปินส์ให้อีกหนึ่งคนนะคะ แถมฟิลิปปินส์ให้อีกหนึ่งคนนะคะเวียดนามมงไปแล้ว United States เคยมงไปแล้วฟิลิปปินส์ยังไม่มงนะคะแล้วปีนี้เขาส่งคนสวยมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่สาวฟิลิปปินส์พันเกาะจะมงมีสูงมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะอ่ะมากันที่ข่าวที่สองใช่ไหมคะ อะไรนะข้ามข้ามข่าวแรกไปใช่ไหม <laughs> ฉันข้ามข่าวแรกไปเลยเหรอมาข่าวนางงามเลยเหรอเออนะคะ ไอ จี ทะลุหนึ่งล้านแล้วนะคะอืมนะคะมิสแกรนด์เมียนมาใช่ไหม ชื่อนีนีลินเอียนเหรอนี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 ลินเอียนนะคะเขาหน้าสวยนะคะพม่าคนนี้หน้าสวยโครงสร้างข้างบนสวยติดโครงสร้างข้างล่างเพียงอย่างเดียวนะคะโครงสร้างข้างล่างขาอันโก่งไปนิดนึงแต่สวยค่ะนะคะเป็นมิสแกรนด์เมียนมาหนึ่งในตัว top five เลยนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นมิสแกรนด์ที่โดนโดดเด่นนะคะบนเวทีการการประกวดในครั้งนี้แต่ติดอย่างเดียวคือโครงสร้างตรงช่วงขานะคะตรงโครงสร้างตรงช่วงขาโก่งไปนิดนึงนะคะอันนี้พี่เต๋าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่าวันนั้นนั่งดูกับเพื่อนกระเทยทุกคนชมหมดเลยว่าสวยสวยสวยพอไปถ่ายขาปั๊บจบเลยนะคะเธอโพสต์นะคะขอบคุณ ไอ จี ร้านแตกแล้วนะคะเขาบอกว่าทางคณะผู้จัดประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์วันนี้ฉันได้ยืนอ่าไม่ได้อ่าเขาบอกได้ยืนอยู่ที่นี่โดยปราศจากความรักและก็การสนับสนุนของคุณ วันนี้ฉันได้ฉันจะไปยืนอยู่ที่ อะไรโดยที่ไม่อ๋อปราศจากความรักนะคะจริงๆเขาสวยนะคะเป็นเมียนมาที่สวยทีนี้ภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะบอกแล้วว่าช่วงช่วงบนสวยนะคะช่วงบนสวยหมดเลยนะติดแค่ช่วงล่างนะคะช่วงน่องนะคะ ช่วงน่องอย่างเดียวนะคะช่วงน่องน่องโก่งไปนิดนึงนะคะนะคะแต่ว่าช่วงบนนี่ถือว่าสวยมากหน้าสวยอกสวยเอวสวยสะโพกสวยขาบนสวยติดแค่ช่วงขาล่างเท่านั้นนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าใจบอสแล้วกันนะคะว่าจะรอดหรือร่วงนะคะเขาบอกฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนจากแฟนคลับการปรากฏตัวของฉันที่ Miss Grand International วันนี้ถือเป็นสัญสัญลักษณ์แห่งความหวังของชาวพม่าฉันร้องไห้ในสิ่งที่ฉันมายืนตรงจุดนี้ขอบคุณมากๆจริงๆฉันไม่สามารถจะอธิบายด้วยคำพูดนะคะที่อยากจะกลับไปกอดคนของฉันและใช้พวกเขาอะไรอะไรใช้ให้ให้พวกเขาอยู่ร่วมกับฉันนะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดของเธอนะคะมิสแกรนด์เมียนมานะคะเมียนมาเนี่ยต้องยอมรับนะคะในการประกวดระดับ international หรือแกรนด์สแลมหลายๆเวทีเนี่ยจะส่งผู้หญิงรูปร่างดีมาตลอด เมียนมาจะส่งผู้หญิงหน้าสวยรูปร่างดีมาตลอดแต่อาจจะเป็นเพราะว่าสายสะพายที่ค่อนข้างที่ยังยังไม่ได้แข็งแรงมากนะคะพี่เต๋าสังเกตมาหลายปีแล้วซุปราเขาก็ส่งคนสวย มิสเอิร์ธเขาก็ส่งคนสวย มิสอินเตอร์เขาก็ส่งคนสวยนะคะยูนิเวิร์สเขาก็ส่งคนสวยและผู้หญิงพม่าเป็นผู้หญิงที่หุ่นดีมาก หุ่นดีผิวดีนะคะแต่ว่าติดตรงสายสะพายอ่อนแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการบ้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยทำให้สาวเมียนมาเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะต้านความแรงของสาวฟิลิปปินส์สาวไทยสาวอินโดหรือสาวเวียดนามได้นะคะแต่ถามว่าเขาส่งสวยไหมเขาส่งสวยมาทุกปี เขาส่งสวยมาทุกปีนะคะก็น่าจับตามองเหมือนกันนะคะสำหรับสาวเมียนมาคนนี้นะคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยเช่นเดียวกันแต่ผลโหวตตอนนี้รู้สึกว่าเธอจะอยู่เป็นที่สามเนาะที่หนึ่งเป็นอินโดนีเซียเนาะ ก็ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าห่างจากอินโดนีเซียเยอะเพราะปีนี้อินโดนีเซียก็ต้องบอกว่าแรงจริงๆแรงจริงๆสวยด้วยนะคะแล้วก็อีวานบินไปถึงเวียดนามเรียบร้อยแล้วไม่แน่ใจว่าจะไปนั่งเฉยๆหรือไปนั่งเป็นกรรมการหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะคะไม่สามารถที่จะตอบได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเมียนมาส่งคนสวยไปเกือบทุกเวทีบนโลกใบนี้เกือบทุกปีเลยทีเดียวนะคะถ้าคุณไปสังเกตดีๆสีสาวเมียนมาสวยนะพี่บอกเลยสวยสวยแต่ว่าด้วยสายสะพายของเขาแล้วก็ไม่ได้มีการดิวกันก่อนที่จะไปมันก็เลยทำให้สายสะพายค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในการประกวด Miss Universe ก็มีการหนีกองไปด้วยเพราะว่าไม่ใช่หนีกองก็เหมือนประกวดเสร็จปั๊บนี่ก็ไม่กลับบ้านแล้วนะคะก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกากันเลยนะคะเพราะว่าที่เมียนมาเนี่ยเขามีสภาวะของเรื่องของสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นนะฮะมีการยึดอำนงอำนาจจริงๆแล้วเมียนมาเนี่ยได้ฉายาว่าฤาษีแห่งเอเชียแต่พอองซานซูจีเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเปิดประเทศนางงามก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่พอหลังเปิดก็กำลังจะได้อยู่แล้วเชียวนะคะก็โดนรัฐบาลทหารพม่าโดยมิงอองไลยึดอำนาจมันก็เลยทำให้เป็นฤาษีกลับมา return อีกรอบหนึ่งค่ะนะคะในขณะที่กระแสของนางงามเมียนมาหรือพม่าเนี่ยนะกำลังมาแรงเขาบอกเธอกำลังแรงมากนะฮะในประเทศของเธอก็พยายามช่วยกันโหวตอยู่นะคะแต่ว่าพลังของเธอเนี่ยยังสู้อินโดนีเซียยังไม่ได้นะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็มีการมาจับเปรียบเทียบกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับนีนีลินเอียนนะคะมาเปรียบเทียบกับควีนเทียนนะคะซึ่งเป็นอารมณ์แบบเออเอาอะไรนะเอาควีนเทียนมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมเออนะฮะก็เป็นอันไหนลองเอาขึ้นภาพหน่อยสิเดี๋ยวจะอธิบายจากภาพคือเทียนเนี่ยหุ่นดีค่ะเราต้องยอมรับนะคะหน้าเนี่ยหน้าหน้ายายเทียนเนี่ยเขาสวยน่ารัก หน้าเทียนสวยหุ่นเขาดีเราต้องยอมรับนะคะ หุ่นใกล้ๆกันเป็นผู้หญิง size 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 เล็กถึงไซส์กลางไซส์เล็กถึงไซส์กลางนะคะ performance ก็ใกล้ๆกันแต่ว่าเทียนเนี่ยจะหุ่นดีนะคะแขนแขนขาเรียวเล็กอกมีเอวคอดแล้วก็สะโพกช่วงสะโพกช่วงต้นขาเป็น muscle แล้วขาเทียนเห็นไหมน่องน่องไม่โก่งน่องตรงมันเป็น taste ของณวัฒน์ณวัฒน์ชอบผู้หญิงลักษณะหุ่นลักษณะแบบนี้ส่วนน้องอ่าเมียนมาหน้าสวยหุ่นดีหุ่นเหมือนจะดีกว่าเทียนด้วยเพราะอกชัดเอวคอดสะโพกกลมช่วงระหว่างสะโพกกับช่วงต้นขาสวยมากติดอย่างเดียวขาโก่งนะคะติดแค่อย่างเดียวคือขาโก่งไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าก็ต้องมาวัดใจณวัฒน์นะคะว่าจะยังไงนะคะเพราะมีอยู่ปีหนึ่งพี่เต๋าเคยไปดูสเปนขาโก่งก็ยังได้เข้ารอบลึกเลยนะคะเพราะว่าพูดคุยกับเจ้าของเวทีแล้วเขาชอบเขาบอกชอบสเปนคนนี้มากแต่ขาโก่งแต่สเปนคนนั้นเขาเต้นบัลเล่ต์เก่งนะคะเขาบอกว่าแถมยังมีคอมเมนต์มาโพสต์ด้วยนะคะว่าพม่าเนี่ยไม่มงหรอกเพราะว่าเพราะเตี้ยณวัฒน์เป็นคนที่เน้นนะคะเรื่องรูปร่างมากๆปีที่แล้วเวียดนามไม่เข้าสิบเพราะว่า ตัวยาวนะคะคือต้นขาเขาใหญ่ไปนิดนึงนะคะไม่สมส่วนนะคะ ใน สองพันยี่สิบเอ็ด เซาท์แอฟริกานะคะหน้าสวยมากอุตส่าห์เบียดคอสตาริกาเข้า top ห้า แต่สุดท้ายก็แค่รองสี่เพราะเตี้ยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะยืนแล้วจมนะคะ เอ่อเมียนมาเนี่ยดีหมดเลยทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเลยพี่เต๋าบอกเลยนะคะทุกอย่างหน้าหน้าสวยแต่ภาษาพี่เต๋ายังไม่ได้ไม่รู้ว่าน้องพูดภาษาอังกฤษได้ไหมแต่พม่าส่วนใหญ่เขาพูดได้เนาะ แล้วก็ช่วงบนสวยมากนะคะตัดหลังใต้เข่าไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว มันเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะอยากจะให้น้องเนี่ยสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศพม่านะคะก็วัดใจบอสไปเลยนะคะว่ากูมาขนาดนี้แล้วมึงยังไม่ให้กูอีกเหรอแหมแค่ขากูโก่งนะคะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะว่าพม่าหรือเมียนมานะคะจะสามารถนะคะพิชิตใจบอสได้หรือเปล่าส่วนตัวใหญ่ตัวเล็กพี่ว่ามันไม่ใช่มีผลอะไรมากมายหรอกค่ะนะคะแต่โดยส่วนรวมเนี่ยพี่วัดก็ชอบผู้หญิงตัวสูงตัวสูงขาตรงชิด นะคะสูงขาตรงชิดต้นขาต้องไม่ใหญ่นะคะคุณต้องเป็น beauty queen แล้วก็ต้องพูดภาษาอังกฤษไฟแลบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวนางงามกันต่อนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคอลลาเจนที่ดีต้องนี่เลยนะคะวีเจน C plus นะคุณผู้ชมนะคะเป็นคอลลาเจนที่เหนือคอลลาเจนหนึ่งเขาไม่คาวสองกินแล้วไม่อ้วนเพราะเขาไม่ผสมแป้งสามเขาเป็น type two แล้วก็ type three สี่อนุพันธ์เล็กดูดซึมได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะฮะใครที่อยากกินของดีพี่บอกเลยนะกินของดีไม่ได้โดนต้มโดนหลอกโดนแกงเพราะหลายคนไปซื้อคอลลาเจนราคาถูกอันนั้นคุณโดนต้มโดนหลอกโดนแกงมันเรื่องของคุณแล้วล่ะค่ะเพราะว่าพี่ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะเงินอยู่ในกระเป๋าคุณเราเอาของดีมานำเสนอคุณคุณต้องซื้อของดีของเรานะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ตรงโต๊ะเนี่ยนะฮะจะเป็นของคุณหมดเลยซื้อหนึ่งกล่องแถมฟรีนะคุณผู้ชมนะฮะคอลลาเจนหรือวีเจนเนี่ยนะฮะให้อีกนะคะสองกระปุกนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมในสองกระปุกเลยแล้วก็แถมฟรีให้อีกนะฮะสำหรับวีเจนนะฮะเอา whitening ด้วยเช่นเดียวกันดูแลผิวหน้าของคุณได้แบบครบวงจรเท่านั้นยังไม่พอแถมฟรีดูดวงฟรีให้อีกนะคุณผู้ชมนะฮะจากราคาเต็มเกือบ สี่พัน บาทเราขายในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด สอง สี่ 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 หกย้ำอีกรอบนะ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด สอง สี่ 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 หกหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เจ็ด แปด สอง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เจ็ด แปด สอง หก คุณถ่ายรูปไว้เลยนะคะว่าสามารถติดต่อได้ซื้อได้ที่ไหน วีเจน แปดแปด Facebook วีเจนไทย เว็บไซต์นะคะ วีเจนอินเตอร์ ดอท คอม หรือช่องทางอื่นๆนะคะ Lazada Shopee Shopping ยี่สิบสี่ at ยี่สิบสี่ และก็ True Shopping ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ซื้อกับรายการของเราลูกค้าจะได้อยู่กับเรานานๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูโพลกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ